สวัสดีน้องอาจจะมีใช่ไหมไอ้ตัวมันปลาใช่ไหมหนึ่งปลาไอ้นี่หนึ่งกับอย่างหนึ่งต้นยาสองตัวใส่ลงไปนี่เราไปก่อนจะทำเลยแล้วก็ปรุงอะไรให้เกลือเป็นว่าเขาลงไปให้เราคลุกเลยมันจะนี้ครับแยกปลาเสียปีเอาไปมาแบบที่ใช้หนึ่งนี่แบบเอาใส่ชิ้นเป็นเรียนรู้กันนะใส่ไปเลยใส่เยอะใส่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 มามาเลยให้น้ำมะเขือเทศเข้าไปกับปลา เดี๋ยวน้องเอาที่ใส่น้ำน้องการใส่เป็นเขาเป็นปลาที่กินนะนี่ครับเอาที่นี่ปลาที่น้องเก็บส่วนอ่าเนาะโค้งโค้งภาษานี่ก็คือกวางตุ้งที่ปลูกก็มีก็มีกำลังแล้วก็มะเขือนะคะเป็นแบบนี่จะเป็นปลาลงใส่เกลือไปเลยใส่กำลังไปเลยใส่ความเลยในสุกแล้วไปออกหลังสุกแล้วไปเลยเป็นหม้อเลยจ้าใส่กับท่านอยู่กับเอาหม้อกินไปเนาะอ่ะมาจากนี้เนาะมาจากปลาไม่ใส่นี่จ้ะใส่หม้อใส่หม้อไม่ใส่เตาแก๊สเพราะว่าเตาแก๊สมันมันน้อยไปใส่นี่จ้ะย่างไปเลยนี่นะนี่เนาะปลาไปสุกอันนี้กำลังใส่เพิ่มอีกจ้ะเพราะมันใส่หมดตอนแรกที่ใส่ตอนแรกสุกแล้วเนาะไปไปไปดูนะก่อนนี่จ้ะมะเขือก็สุกเรียบร้อยจะกำลังที่หนึ่งอันนี้คือผักกวางตุ้งเลยนะอ่ะลงไปย่างต่อไปเอาอย่างไรสุกแล้วอ่ะมาพริกปลาเนาะหนึ่งสองสามเชื่อว้าวเห็นไหมกำลังดีเลยจ้านี่กันจะมาได้เลยจ้ะนายจะลองเขาทาปลาสุกเขายำเป็นเรียนมะเขือเทศเรียบร้อยใช่ไหมนี่จ้ะชิมาย่างพริกแต่วันนี้นะพริกเขาเสียบใหม่มาจิ้มฟันเป็นนั่นเอาโฟกัสจ้ะไปเสียบเลยเสียบเลยสิเสียบเลยจ้ะนี่จ้ะย่างพริกเลยเสียบใหม่เลยสิเอามาย่างเลยย่างนี่ปลาก็เสียบนี่เนาะก็จะแบบเขาย่างมาเป็นลูกกระเทียมเรียบร้อยพริกเรียบร้อยจะเอาไปตำมันปลาก็นี่จ้ะน้ำน้ำตำตำเดียวใส่ลงไปจ้ะเกลือไปนิดนึงไม่ใช่ใส่อะไรนิดนึงนี่เนาะก็ตำเกลือจ้ะใส่เกลือไปเลยคือจะปอกเปลือกมาออกนะปอกเปลือกหน่อยเนาะตำตำเกลือกันยังเป็นยังเป็นหนึ่งปลาปลาหนึ่งปลาปลาอย่างกระสบน้องใส่น้ำหอมนะหนึ่งปลาใส่ผักแล้วก็หนึ่งปลาเนาะแล้วก็ปึ๊บหนึ่งปลาเลยเอามาที่คนเรากันใส่เลยจ้ะหนึ่งปลาใส่ลงไปใส่ไปเนาะเดี๋ยวโอเคมันใส่ไปเด้อนี่ใส่กันไปยังกินจ้ะเสีย
สบายดีสวัสดีเป็นทางการจ้ะพี่น้อง มาจากมื้อนี้มีหยังหนึ่งปลาซาบะจ้ะแล้วก็ปลาย่างสองโตวแล้วก็มีมะเขือมะแตงอยู่นี่แหละพี่น้องเห็น แล้วก็มีกะหล่ำจะหอมหอมเวลาหนึ่งใส่กับปลาแซ่บได้พี่น้องแล้วก็มีผักกวางตุ้งนี่แหละจ้ะเนี่ยแล้วก็มีแจวมะเล่นแซ่บอืมอืม
อืม
แซ่บจ้ะ
หอม
มาทุกอย่างแบบบ้านๆเลยพี่น้องไม่ต้องมายังมากมายหรอกแซ่บสุดยอดเลยอืม
มะเขือหนึ่ง
กินเมนูนี่แหละคิดฮอด
แม่เรามัก
ตอนยังน้อยคิดฮอดแม่
แม่ เรามักกินหนึ่งแบบนี้
เมื่อก่อนตอนยังน้อยๆค่ะตอนอยู่บ้านแม่ไปชิโน่นี่ก็จะได้ไปเนาะไปห้างบ้านนอกเขาแม่ไปชิโน่แต่ในเทือนนี่แม่ซื้อปลาทูมา
แล้วก็กะหล่ำปีมักเล่น
ซื้อกะหล่ำปี มันเรื่องของสุด แซ่บมากเลย เป็นยังคือแบบแบบ ได้กินแล้วสุดยอด สมัยก่อน
แต่นี่ลูกไผ่แล้วไปสู่หนึ่งไผ่แล้วปิ้งพากิน มะเขือกับมะเฟือยคักเนาะพอดี
อืม อืมแบบนี้ มันกล้องมัก มัก
กินแต่น้อยจนแคมแม่
มักคืออย่าง หนึ่งมะเขือ แซ่บ อืม อืม
อืมนะ ไปเถอะมะเขือก่อน
หอมพี่น้องไอ้ปลาสบะย่าง แซ่บ
เกลือใส่
ลองตัวหนึ่งก็ได้บ่
ตัวหนึ่งก็หอม
มะเขือเทศ หนึ่งได้สดน้ำเสย เป็น
น้ำผักกะหล่ำเด่น
น้ำผักออกกับน้ำปลาพี่น้องแซ่บหอม นัว
แม่ละมักหนึ่งใช้ผักกะหล่ำเชิงเลยน้ำผักมันออก
มันสุด มันอันนี้เลยพี่น้องปลาเนี่ย
มีไข่น้ำบ่
มาแล้ว อืมครับ กวางตุ้ง <coughs> ผักกวางตุ้งปลูกเอง ผักในสวน มา ผักขมนี่อยู่มันยัง อยู่นี่
ทุกคนเมื่อไร ลองทำหน่อยเลย
แซ่บ หอม
อืมหวาน
อืม นี่เนาะ
กะหล่ำปลีหวาน
อ๋อ แซ่บ ปลาเนี่ยก็มันมันพี่น้อง แมงวันบ่ค่อยหลายเพราะว่าเขาชุมไผ่เป็นข้างๆ
ปิ้งปลาเมื่อกี้
บ่มา ซดน้ำหนึ่งปลาก่อน แซ่บพี่น้องเว้ย อืมมักเล่น ใช้ตำหุ่งบ่กิน หนึ่งปลาจังสิบัดกิน
มันทุก
แซ่บ หอม
ไปตำห้องเลยกับพ่อกิน
อืม
หมกเกลือกับพริกหน่อยละครับหน่อยละครับ
อืมร่มเย็นเนาะ อากาศดี ดีเป็นบางช่วงอากาศนี่ก็ได้
บางทีลมพัดมาก็เฮ้ยฮ้อน ลมพัดไปมันแดด
มาเลยพี่น้องเว้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เลยพี่น้องเด้อ ใครที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืม กดติดตาม กดกระดิ่ง
กดกระดิ่งเพื่อเป็นมาแรงแรงบันดาลใจให้พวกเราสองคนไอ้น้อง
กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราสองคนพี่น้อง
ปลากระแสบกะหล่ำปีก็หอม
แซ่บมั้ย
ขึ้นจะดำนาเนาะกินหนึ่งปลาข้าวเหนียวฮ้อนๆแล้วก็ คักเยอะ
แล้วพี่น้องกัน คลิปนี้ก็ลาเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราสองคนแล้วก็เพื่อเป็นแรงบันดาลใจของเราสองคนพี่น้องพี่น้อง
อย่าลืม
ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าลืมกด subscribe เด้อพี่น้อง
คลิปนี้ก็ลาเพียงแค่นี้พี่น้องบ๊ายบาย
คลิปนี้ก็ลาไปบ๊ายบาย